ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับมีพระนะครับเหลือจากเมื่อวานนี้นะครับ มาแกะให้ท่านชมนะครับ2ลุ้นนะครับเป็นเหรียญเจริญพร8ทิศนะวาระ234 ปีชาตการ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ออกจากวัดไชโยโดยตรงนะพอดีมีเมื่อวานนี้นะมีพี่ชายท่านหนึ่งเขาสั่งไว้นะเป็นลูกค้าผมนี่แหละนะครับ สั่งไว้ทีนี้ผมติดต่อเขาไม่ได้นะทางโทรไปทางไลน์แชทไปเขาก็ไม่อ่านไม่ตอบ ก็เลยคิดว่าพี่เขาน่าจะไม่รับพัสดุนะครับ คิดว่าเขาน่าจะไม่เอา แล้วก็พี่ชายท่านหนึ่งนะอยู่เป็นลูกค้าประจำนะอยู่ที่ไต้หวัน ก็ขอยกเลิกนะครับ ขอยกเลิก1ลุ้นนะครับ ก็จะรวมเป็น2ลุ้นนะที่จะไม่ได้ส่งนะครับ ก็จะว่างอยู่2ลุ้นนะผมขออนุญาตนะทำการแกะ รีวิวให้ทุกท่านชมเลยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้รีวิวฉบับเต็มนะรูปแบบของเหรียญเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวจะ รีวิวให้ท่านชมนะวันนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาดูลุ้นแรกกันก่อนนะครับ เบอร์15นะครับนะเขาการันตี เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน3เหรียญเนาะ เนื้อเงินในลัง3เหรียญแล้วก็ นวโลหะ3เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูใบรายการแป๊บหนึ่งครับเงิน3นวะ3นะครับ ตามใบรายการนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามา ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมจะได้ เนื้ออะไรนะครับเปิดขึ้นมานะครับ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ นะครับ ผลงานที่สวยนะครับแกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับ เราลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ เฮ้ยขอบมาแล้วฮะ ขอบอาปาก้าซาตินไหมฮะ น่าจะเป็นอาปาก้าซาตินลงยาจีวรหรือเปล่าฮะ แหมนะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ลุ้นโค้ดด้านหลังสักหน่อยนะครับ นะครับลุ้นด้านหลังสักหน่อยนะฮะ ตืดตืดตืดเลข17ครับ อาปาก้าซาตินครับ สวยๆครับอาปาก้าซาตินครับโอ้โห มาดู สวยมากนะครับ เดี๋ยวตัดให้ท่านชมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มา รีวิวให้ชมนะครับเหรียญแรกครับอาปาก้าซาตินลงยาจีวรครับ สวยๆเลยลูกค้า ครับ เลข 17 นะครับเดี๋ยวผมดูใบรายการสักครู่นะครับอัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนี้ สร้างทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ สักครู่นะเช็คในใบรายการให้ นี่นะครับเป็นรายการที่ 18 นะครับเนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาจีวรลงยาขอบเจริญพรสีแดงฝังพลอยแดง1เม็ดนะครับใน1ลังมีแค่1เหรียญนะครับนะครับใน1ลังมีแค่1เหรียญนะครับ สวยๆเลยลูกค้านี่ฝังพลอยแดงนะครับ เห็นไหม สวยๆนะครับจมูก 100% นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู จมูก100นะลูกค้าดู จมูกโด่งๆเลยนะครับตอนนี้เล่นกันแพงมากนะครับ เฉพาะเหรียญนี้ประมูลกันจบในกลุ่มนะประมาณ 2,000 นะครับ นี่ลูกค้าดูขอบนะขอบเหรียญนี่ จะมีรอยเนื้อโลหะมันฉีกกันไหมฮะ เราก็ดูขอบไว้นะครับ นี่รอยโลหะฉีกเอ๊ะผมว่าตรงนี้จะเป็นตำหนิได้หรือเปล่านะครับ มีขีดยึกตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันดูว่าอีกเหรียญนึงจะมีไหมนะครับ สวยๆนะครับ ลูกค้า ดูใบหน้าขององค์หลวงปู่โตนะ สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ ผลงานการแกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับจัดสร้างโดยวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับหรือวัดเกศชโยนะที่หลายท่านรู้จักนะในนามของพระสมเด็จเกศชโยนะครับส่วนแจ้งนิดนึงนะครับพระสมเด็จเกศชโยนะครับผมสอบถามไปทางวัดแล้วนะฮะคิวของผมนะได้กำหนดการจะส่งวันที่31พฤษภาคมนะคิดว่าน่าจะวันที่1นะประมาณวันที่1พระน่าจะมาถึงผมไม่1ก็2ไม่เกินนี้นะครับทางวัดจะดำเนินการจัดส่งมานะครับสวยๆนะครับลูกค้าลงยาจีวรนะครับเหรียญนี้นะท่านไหนอยากได้นะผมเปิดให้ที่ 1,000 บาทครับอัลปาก้าซาตินนะเนี่ยด้านหลังเขาเรียกว่า ยันพุทธคุณ9ยอดนะลูกค้านะเขาเรียกว่ายันพุทธคุณ9ยอดนะครับหรือหัวใจพระพุทธคุณรูปสามเหลี่ยมนะครับนี่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมยันพุทธคุณ9ยอดนะครับต่อโค้ดอัลปาก้านะครับด้านบนก็เป็นอุณาโลมนะครับนะอุณาโลมนะครับแล้วก็เป็นตรงกลางก็เป็นหัวใจพระไตรปิฎกนะนี่ก็เป็นอุณาโลมนะครับหัวใจพระไตรปิฎกนะครับนี่ สวยๆนะงานแบบคมชัดนะฮะเลข17นี่ตอกเลข17ตรงนี้นะครับ อนุสรณ์234 ปีชาตกาล วัดชัยโยวรวิหาร วงเล็บเกตชัยโย จังหวัดอ่างทองปีพ.ศ. 2565 นะครับ ลูกค้าพยายามดูนะฮะจดจำตำหนิเอานะครับตอนนี้นะครับราคาพระสูงมากผมเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่นานนะต้องมีเก๊อย่างแน่นอนนะวันนี้นะท่านได้เห็นเหรียญแท้ ท่านมีโอกาสได้เห็นเหรียญแท้ท่านดูตำหนินะเดี๋ยวผมจะพาท่านดู เราจะดูไปเรื่อยๆนะส่องดูไปเรื่อยนะครับสำหรับเหรียญนะฮะ นะครับตัวหนังสือต้องสวยๆแบบนี้คมๆเห็นไหมฮะ นี่ตัวหนังสือต้องห่างกันอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมลูกค้า สวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะท่านพยายามจดจำตำหนิเอานะครับ ขอบเหรียญนะครับ พยายามให้ท่านดูขอบเหรียญนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ท่านชมนะครับ นี่นะครับ เจริญพร8ทิศนะครับ สวยๆนะลูกค้า ดูจดจำดูใบหน้าท่านไว้นะครับใบหน้าต้องเรียบตึงแบบนี้นะฮะ นี่จดจำดูใบหน้าของหลวงปู่ไว้นะครับ ฝังพลอยแดงนะครับ พรหมรังสี สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ นะครับประมาณนี้นะลูกค้า ส่องให้ท่านดูนะครับ เลข17นะตอกลึกๆคมๆแบบนี้เลยลูกค้า ผิวอัลปาก้านะครับอัลปาก้าซาตินนะครับ ลงยาจีวรนะท่านไหนอยากได้เหรียญนี้ก็เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับเปิดให้ที่ 1,000 บาทเนาะสำหรับท่านที่ อยากได้นะครับเปิดให้ที่ 1,000 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับอ่ะเดี๋ยว เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งลุ้นนะครับว่าจะได้ เนื้ออะไรนะครับ เบอร์ 25นะครับ มาดูกันว่านะครับเหรียญที่เขาไม่เอากันจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เหรียญที่เขาไม่รับเขาไม่เอาจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ เฮ้ย ต่อ9รอบมาแล้วฮะ9รอบมาแล้วนะครับ เนื้ออะไร อะไรอัปปาก้าซาตินเหมือนเดิมไหมฮะ อู้เป็นทองแดงซาตินครับเลข152ครับ อู้ซาตินสวยมากลูกค้า แล้วต่อ9รอบด้วยนะฮะทองแดงซาตินครับดู โอ้โหอย่างสวยครับลูกค้า ทองแดงซาตินต่อ9รอบครับโอ้โห ดู นะฮะดู โหนี่ สวยมากครับ ต่อโค้ดดอเด็กนะฮะต่อโค้ดจุดเดียวกันไหมฮะ นี่นะลูกค้า ต่อโค้ดก็ใกล้เคียงกันนะฮะตอกเลขก็เนี่ยใต้ยัน หัวใจ พุทธคุณ9ยอดนะครับหัวใจพุทธคุณนะฮะองค์นี้ทองแดงซาตินเลข192นะครับ152นะครับ ส่วนอัลปาก้าซาตินเลข17นะครับอู้ได้ซาตินทั้งหมดเลยนะฮะ สวยๆนะครับ ซูมให้ท่านดูนะครับ สวยๆนะลูกค้า จมูก 100% ครับสวยๆลูกค้าดู ให้ดูทุกมุมนะครับ ให้ท่านดูทุกซอกทุกมุมครับ ดูความสวยครับ นะครับ ดูตำหนิเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ท่านดูสักครู่นะครับ เดี๋ยวส่องใบหน้าของหลวงปู่ให้ท่านชมก่อน เดี๋ยวเรามาเทียบดูตำหนิกันนะครับ ถ้าที่เราสังเกตจะนี่ตอก9ในห่วงด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ลงยาขอบเจริญพรนะครับ หน้าสวยๆเลยนะครับ คือแบบเหรียญแบบสวยอ่ะนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะสองเหรียญ เดี๋ยวเรามาเทียบดูตำหนิกันนะแต่ละจุดนะฮะสำหรับสองเหรียญนี้นะฮะ เทียบให้ท่านดูนะครับ ดูขอบเหรียญกันนะฮะ เริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ ค่อยๆดูไปนะเปรียบเทียบดูทั้งสองเนื้อนะฮะ ดูทองแดงกับอาปาก้านะครับ ตืดก็จะมีรอยเนื้อนะฮะที่เรียกว่า เนื้อโลหะฉีกเหมือนกันนะหลักๆเลยนะลูกค้า ก็ต้องดูไว้นะต้องดูจุดพิจารณาเหมือนกันนะผมว่านะครับ รอยที่เป็น เห็นไหมฮะ นะครับทองแดงจะเนื้อโลหะเนี่ย อาปาก้าก็จะเป็นรอยฉีกนะฮะเพราะว่าเครื่องตัดก็จะตัดปึ้งมาตรงนี้นะพอถึงตรงนี้ก็จะฉีก ขาดออกนี่ก็จะมีรอยทองแดงฉีกเหมือนกันเห็นไหม นะครับมีรอยฉีกเหมือนกันนะครับ ท่านพิจารณาเอานะครับ นี่ผมว่า ตำหนิสองจุดเนี้ยตรงกันเลยลูกค้าเห็นไหม มันน่าจะเป็นเกิดจากบล็อกนะรอยฟันเห็นไหม เห็นรอยสองจุดนี้ไหมฮะ นี่ครับ1 2นะตรงกันเลยไหมฮะ1 2นี่นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดชี้ตายชี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวพลิกเหรียญให้ดูนะครับ เห็นรอยฟันไหม หันทางนี้ไม่เห็นนะต้องหันทางนี้ นี่ต้องหันทางนี้นี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ฮะเห็นไหม นะครับอ่ะดูทางเอียงแล้วกัน เห็นไหมฮะ ผมว่าสองจุดเนี้ยนะครับ นี่แหละผมว่าน่าจะเป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งฮะในอนาคตนะฮะลูกค้า ดูไว้นะ นี่ครับดูไว้นะฮะ น่าจะเป็นจุดตายจุดหนึ่งครับในอนาคตนะครับ ผมมองไว้นะฮะ ผมว่าน่าจะมีทุกเหรียญนะเพราะว่าเฉพาะเนื้อทองแดงก็มีนะนี่ เนื้อปากกาก็จะมีนะอันนี้ทองแดงนะ อันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ นี่ครับ เป็นรอยน่าจะเป็นรอยฟันนะครับไม่ก็เกิดจากบล็อกนะฮะ แต่นูนๆออกมานะผมว่านูนๆออกมาน่าจะเกิดจากบล็อกนะลูกค้า นี่ดูไว้นะครับผมว่าน่าจะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ตรงคำว่าพรหมรังสีนะฮะ ตรงคำว่าพรหมรังสีเนี่ยนะ ลูกค้าดู เห็นไหมเป็นรอยบุ๋มใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเรามาส่องดูกัน เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะฮะ รอยที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ พยายามหาตำหนิให้ดูนะครับ นี่ลูกค้า ไม่บุ๋มนะครับเป็นรอยนูนออกมานะครับรอยน่าจะเป็นรอยที่เกิดจากบล็อกนะ นี่นะลูกค้าตรงคำว่าพรหมรังสีนะ เห็นไหมครับดูอัปปาก้านะครับ ผมว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดตายนะในอนาคตอีกจุดหนึ่งนะเห็นไหม นี่นะ ทั้งสองเหรียญมีเหมือนกันเลยนะครับนี่รอยนี้นะ ใต้คำว่าพรหมรังสีนะฮะนี่ แม่นี่ตรงกันเป๊ะเลยนะลูกค้า เดี๋ยวเทียบให้ท่านดูอีกรอบหนึ่ง นะครับเทียบให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับรอยฟันนะครับ แบบนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นรอยฟันที่ผมว่าน่าจะเกิดจากตัวบล็อกเขานะฮะ ลูกค้า ดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ โอเค ก็ดูตำหนิเอานะครับจำตำหนิเอานะ ครับ พลิกมาด้านล่างนี่นะท่านจะเห็นรอยนะ เห็นรอยตำหนินะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ท่านดู รอยฟันตัวตัดเอานะครับนี่ เห็นไหมครับสวยๆนะครับ ก็จะเป็นตำหนิจุดจ่ายตังค์ในอนาคตนะในภายภาคหน้านะผมว่าน่าจะมีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมก็เทียบให้ดูได้2เหรียญเพราะว่าผมมีแค่2เหรียญ นะครับแต่ว่าท่านไหนที่ได้พระไปแล้วท่านก็ลองไปส่องดูไปเทียบดูว่าเอ๊ะ นะครับเนี่ย ว่าที่ผมแจ้งไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะมีทุกเหรียญไหมนะฮะ ใครที่ได้พระไปแล้วลองส่องดูนะครับลองมาคอมเมนต์หน่อยนะว่า ตรงเนี้ยนะครับมีเหมือนกันทุกเหรียญไหมนะครับ นี่นะฮะรอยฟันตัวตัดตรงเนี้ยนะฮะ ใครที่ได้พระไปแล้วนะครับ ลองดูหน่อยว่า รอยเนี้ยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวส่องชี้อีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นรอยตัวตัดตรงนี้นะ มีทุกเหรียญไหมนะฮะลอง ท่านไหนที่ได้เหรียญไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรบกวนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่า นะฮะ มีตำหนิมันตรงกันไหมมีทุกเหรียญไหมนะครับนี่นะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูจุดดูตำหนินะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าที่ผมสังเกตเห็นนะฮะ ส่วนจุดอื่นอย่างไรนะมีเพิ่มเติมจุดไหนอย่างไรนะท่านก็ลองไปนั่งส่องดูเดี๋ยวผมก็จะหาเวลาว่าง ไปนั่งส่องเพราะผมยังไม่ได้ส่องเลยนะนี่ก็แกะขึ้นมาสดๆนะมารีวิวสดๆพร้อมท่านเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ก็เปิดไว้เหรียญละ 1,000 บาทเนาะสำหรับอัลปาก้าซาตินนะครับลงยาจีวรนะครับ เลข 17นะแล้วก็ทองแดงซาตินเลข 152 ต่อ 9 รอบนะก็เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ เหรียญละ 1,000 บาททั้ง 2 เหรียญเลยท่านไหนรับก็ปิดเข้ามานะครับ นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับเหรียญเจริญพรบน 8 ทิศนะฮะ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดเกศไชโย จังหวัดอ่างทองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ